วาเลนไทน์ทั้งทีนะครับถ้าเกิดจะไม่มีของหวานที่มีส่วนประกอบของช็อกโกแลตก็คงจะเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับวันนี้เราจะมาทำไอศครีมกันครับไอศครีมรสนี้มีรสชาติของช็อกโกแลตแล้วก็ฮาเซลนัทผสมกันอยู่ครับ ไอศครีมช็อกโกแลตฮาเซลนัทของเรานะครับส่วนประกอบของฮาเซลนัทเนี่ยครับจะกระจายอยู่ทั่วๆตัวเนื้อไอศครีมครับซึ่งฮาเซลนัทที่เราจะใช้อันนี้นะครับเป็นฮาเซลนัทดิบครับดังนั้นก่อนที่เราจะนำไปตะล่อมผสมกับไอศครีมนั่นหมายความว่าเราต้องนำเขาไปอบให้สุกซะก่อนนะครับ ใช้ประมาณสักห้าสิบกรัมนะฮะประมาณเท่านี้ครับสำหรับถั่วฮาเซลนัทเนี่ยนะครับหลายๆคนก็จะคุ้นเคยเขาจะมักอยู่ในของหวานรูปแบบต่างๆนะครับเพราะมีกรดอะมิโนที่เรียกว่าทริปโตเฟนนะครับซึ่งกรดตัวนี้ช่วยทำให้เราหลับสบายนอกจากนั้นก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับเอาละเดี๋ยวเราจะนำเขาไปอบที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเป็นเวลาสิบนาทีครับในระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวเนื้อไอศครีมกันครับ ในตัวเนื้อไอศครีมนะฮะเพื่อตอกย้ำรสชาติของเจ้าฮาเซลนัทนะครับเราจะใช้นูเทลล่าครับนูเทลล่าก็จะเป็นช็อกโกแลต spread ที่มีรสชาติของฮาเซลนัทผสมอยู่ด้วยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าใครๆก็ชอบนูเทลล่านะฮะรับประทานเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะครับยิ่งมาทำเป็นไอศครีมยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่อันนี้จะเป็นวานิลาครับซึ่งวันนี้เราจะใช้เป็น pure vanilla extract นะครับต้องบอกว่านอกจากที่เราเอามาทำเค้กเอามาทำบราวนี่เอามาทำขนมที่มีรสชาติของวานิลาแล้วเนี่ยครับรสชาติของเขาสามารถเข้ากันได้ดีกับ ไอศครีมตัวนี้นะครับเราใช้ทั้งหมดช้อนชาครึ่งครับ วันนี้เราใช้เป็น pure vanilla extract ซึ่งหมายความว่าวานิลาตัวนี้สกัดจากวานิลาฝักแท้ๆนะครับ ผสมให้เข้ากันนะครับมีผงโกโก้นะครับ ใส่ตามลงไป นมนะครับ ใส่ตามลงไปครับ ผสมให้เข้ากันครับ คนให้ผงโกโก้แตกตัวดีก่อนนะครับแล้วเราค่อยใส่ครีมตามลงไปฮะ ไอศครีมสูตรนี้นะครับข้อดีของเขาก็คือว่าคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องมีเครื่องตีไอศครีมแต่อย่างใดครับหลังจากนี้นะฮะพอเราได้ส่วนประกอบที่เป็นของเหลวแล้วตัวนี้จะเป็นตัวเนื้อไอศครีมนะครับเราจะนำมาใส่ในถุงซิปล็อกครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ปิดถุงฮะ อ่าอย่าเพิ่งปิดดีนะครับเหลือไว้ช่องเล็กๆตรงปลายนะครับ ไล่ลมออกนะฮะ เราแผ่ให้เขาเป็นลักษณะแบนๆอย่างนี้นะครับเขาจะได้แข็งตัวเร็วครับเรานำไปแช่ในตู้เย็นช่องแช่แข็งครับ ส่วนถั่วของผมนะครับตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วเช่นเดียวกันฮะ เราสังเกตดูนะครับเวลาที่ เรานำถั่วไปเข้าอบเนี่ยครับตัวถั่วเขาจะมีน้ำมันออกมานะฮะทำให้ผิวของเขาเนี่ยหลุดตามออกมาด้วยครับเรานำถั่วนะฮะใช้ผ้าสะอาดครับผม ใส่ลงไป ถูอย่างนี้ครับ นะครับผิวของถั่วก็จะหลุดออกมานะฮะเห็นไหมครับอย่างง่ายดายหลังจากนั้นนะครับเราก็จะล่อนตัวเปลือกออกครับ อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะได้ถั่วฮาเซลนัทที่ผิวด้านนอกเนี่ยลอกออกเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นนะฮะผมก็จะนำถั่วเนี่ยมาสับหยาบๆครับ อ่ะแล้วเราก็พักให้เย็นลงนะครับนอกจากที่ว่าตัวไอศครีมช็อกโกแลตฮาเซลนัทของเรานะครับจะมีถั่วฮาเซลนัทอยู่ในเนื้อไอศครีมด้วยแล้วนะครับผมจะใส่ white chocolate ลงไปด้วยซึ่งวันนี้ white chocolate ที่เราเลือกใช้เนี่ยจะเป็นมาจากสวิสนะครับเป็น Swiss white chocolate คุณภาพดีทีเดียวครับ เราจะใช้ทั้งหมดครึ่งบาร์นะครับห้าสิบกรัมที่เหลือเราก็เก็บแช่เย็นไว้ได้ครับ หั่นให้เป็นชิ้นสวยงามนะครับลักษณะนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะเอาถั่วฮาเซลนัทตัวนี้เนี่ยนะครับแล้วก็รวมถึงช็อกโกแลตครับเราจะนำไปแช่ในช่องแข็งสาเหตุเพราะอะไรครับเวลาที่เราเอาตัวไอศครีมออกมาปั่นใช่ไหมครับไอศครีมของเราค่อนข้างเย็นถ้าเผื่อช็อกโกแลตของเราแล้วก็ถั่วเนี่ยอยู่ที่อุณหภูมิห้องมันจะเป็นเหมือนของที่ร้อนกว่าโยนลงไปในของที่เย็นกว่าเขาจะทำให้ไอศครีมละลายเร็วขึ้นดังนั้นทั้งถั่วทั้งช็อกโกแลตของเราจะถูกนำไปแช่ในช่องแข็งตอนนี้เลยครับ ส่วนประกอบของไอติมที่เราไปแช่ไว้นะครับแข็งแล้วฮะ เราใส่ลงไปในเครื่องบดสับนะครับ ง่ายๆเลยครับแล้วก็เดินเครื่องครับ เอาละ ปั่นให้เนื้อเขานุ่มขึ้นนะฮะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ในพิมพ์นะฮะ ถั่วของเรานะฮะก็แช่เย็นไว้แล้วใส่ลงไปเลยครับ เช่นเดียวกับส่วนประกอบของช็อกโกแลตนะครับใส่ลงไปด้วยครับ คนให้กระจายทั่วๆดีครับเกลี่ยให้ทั่วๆนะครับปาดหน้าให้เรียบดีครับหลังจากนั้นเรานำกลับไปแช่ตู้เย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งที่สองนี่เราไม่ต้องแช่นานมากครับประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ใช้ได้แล้วครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เอาละละก่อนเสิร์ฟ เพิ่มความพิเศษเราก็ใส่ครีมลงไปได้นะครับ กับเชอร์รี่สีสวยๆสักลูกหนึ่งนะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เรียกว่าเป็นการจบมื้อ Table for Two ของเราอย่างสวยงามและนี่ก็คือไอศครีมช็อกโกแลตเฮเซลนัทครับ แฟนๆ YouTube ที่ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงนะครับ ง่ายแสนง่ายครับ กดปุ่ม subscribe เลยครับ ข้างๆเนี่ยครับ